อู้ อู้ มันคือบ่หล่อวะ อืม มันบ่หล่อเลยวะ ใส่ครีมดีกว่า ใส่ครีมดีกว่า มันจั่งสิหล่อ หล่อแล้ว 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 อืม มันบ่หล่อวะ หล่อแล้ว หล่อแล้ว <laughs>